ตอนเอาเรื่องพุทธานุสติ เน้นเรื่องความศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระพุทธ ด้วยปัญญามาเผยแพร่ในกลุ่มจนเกิดเป็นคลิป การอธิบาย พุทธคุณ 9 และจรณะ 15 อย่างละเอียด นั่นก็ได้เผยแพร่ฟรีเป็นธรรมทานไปใน YouTube แล้วนั้น และก็พาสวดมนต์โดยเน้นพุทธคุณ พยายามอธิบาย ให้เข้าใจในพุทธคุณมาตลอดเวลาเกือบ2 เดือนนับตั้งแต่ปลายมีนา อยากจะบอกว่า คิดแล้วคิดอีก ไม่ใช่ ทำไป เอาง่ายก็ว่านะ แม้ในห้องนี้ก็ตาม แทร็กในการที่จะเข้าสู่การเป็นพระยาบุคคล ในวงเล็บที่จะให้เริ่มต้นก็คือการเป็นพระโสดาบัน มีวิธีการในการเข้าไปสู่การเป็นพระโสดาบันได้หลายทาง แต่วิธีที่สะดวก เรียกว่าง่ายลัดสั้นตรงซึ่ง เป็นวิธีสุขาปฏิปทาหรือวิธีที่เราค้นหากันเนี่ย ผมก็หามาหลายวิธี มีบางคนทำผมว่าทำไมผมไม่สอนมหาสติปัฏฐานสูตรจริงๆผมสอนแล้วเคยสอนแล้ว แต่ ผมต้องบอกเลยว่าคนที่เรียนมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นเป็น ส่วนใหญ่เป็นสายสุขวิปัสสโกไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช แล้วก็คำว่ามหานี่แปลว่าใหญ่ มันใหญ่นะมหาสติปัฏฐานที่เอาจิตมาไว้ที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมาไว้ที่ขอบเขตกายใจเนี่ยมันใหญ่มันถึงเรียกมหา อะไรใหญ่ส่วนนั้นจะแบกหนักและยาก แต่มันจะมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้น และวิธีการที่ง่ายกว่านั้นที่พยายามสอนมาตลอด2 เดือนก็คือการเข้าในแทร็กของพุทธานุสติ เป็นวิธีที่พระพุทธโฆษาจารย์บอกว่าเป็นทางลัดเข้าพระนิพพานคือการขึ้นพระโสดาบันได้เร็วที่สุด พระพุทธโฆษาจารย์ในพ.ศ. 900นะครับ ผู้นิพนธ์คัมภีร์วิสุทธิมรรค เป็นคัมภีร์ที่เป็นเขาเรียกว่าเพชรน้ำเอกแห่งพระพุทธศาสนาเล่มที่2นะรองจากพระไตรปิฎก และครูบาอาจารย์อื่นๆท่านก็เห็นประโยชน์ของพุทธานุสตินี้มาก ไม่งั้นหลวงปู่มั่นจะไม่เอาพุทโธวาทออก จะไม่เอาเป็นตัวนำคำบริกรรมพุทโธเนี่ยจะเกิดในยุคหลวงปู่มั่น เพื่อให้มันแน่นเข้ามาอีก เป็นสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีท่านใช้ผ้าพระนะครับ ท่านใช้กรรมฐานกสิณพระพระพุทธรูป โดยรวมก็คือเพื่อให้จิตเข้าถึงพุทธานุสติ เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นวิธี ที่เขาบอกว่า มันเข้าถึงได้ง่ายได้เร็ว พอไปศึกษาอารักขกรรมฐาน คือธรรมอันเป็นเครื่องอารักขากรรมฐาน คุณเชื่อไหมมีพุทธานุสติมีมรณสติ อยู่ในนั้นแต่ไม่มีธรรมานุสติกับสังฆานุสติ กล่าวคือ ธรรมมันเป็นเครื่องรักษากรรมฐาน ธรรมมันเป็นเครื่องรักษากรรมฐานของภิกษุผู้ปฏิบัติเพื่อมุ่งหวังโดยตรงต่อมรรคผลนิพพานนั้น พุทธานุสติเป็นจุดแรก ส่วนธรรมานุสติสังฆานุสตินั้น ท่านไม่ได้ นะครับไม่ได้ใส่ลงไปแล้วก็จบด้วยมรณสติ อันนี้อยู่ในหนังสือเลย พอเราไปค้นคว้ามากๆขึ้นเราจะเห็นว่าคำสอนขององค์ประถม ก็เน้นแค่เรื่องศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าและคิดถึงความตายทุกอย่างแล้วสอดคล้องกันหมดเลย แต่ทำไมพุทธานุสติเป็นทางที่ไปได้เร็ว ผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งถามผมเพราะเดี๋ยวผมจะอธิบายไปโดยละเอียดเมื่อถึงเวลาเข้าเรียน แต่วันนี้เนื่องจากมีเวลาอยู่เยอะมากนับเดือนเนี่ยผมจะให้ พวกเรา คุ้นชินกับทุกอย่างที่เป็นพุทธานุสติโดยละเอียดว่ามันคืออะไร ทำไมมันมีคุณใหญ่นัก และทำไมระดับพระโสดาบันนั้นแค่พุทธานุสตินี้เข้าได้เร็วกว่าทางอื่น เข้าได้เร็วกว่าทางอื่น ในวงเล็บได้สิ่งที่พวกเราเคยปรารถนาหลายภพหลายชาติในสายของพวกเราด้วย คือพวกเราปรารถนาปัญญายอมรับซะปรารถนาเป็นผู้มีฤทธิ์ และพุทธานุสตินี้ทำให้เกิดกสิณที่ได้กสิณพุทธานุภาพด้วย เป็นอานุภาพใหญ่ที่คนต้องใช้นะครับ อาจารย์เคยสอนละเอียดแล้วอาจารย์เคยบอกว่าต้องใช้รัตนตยานุภาพ ต้องใช้ เทวานุภาพต้องใช้จิตตานุภาพบุญญานุภาพสัจจานุภาพของเรา นั้น ในบรรดา กรรมฐานทั้งหลายในการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยจะได้คุณแห่งท่านมาที่ตัวด้วย และมันแปลกตรงที่เป็นบาทฐานที่ทำให้เราเป็นพระโสดาบันได้เร็ว ยืนยันโดยคัมภีร์วิสุทธิมรรคของพระพุทธโฆษาจารย์พ.ศ. 900 และก็คำสอนของครูบาอาจารย์ที่ลิงก์กัน นั่นเป็นบาทฐานกรรมฐานที่เป็นสุขาปฏิปทาโดยแท้นะครับปฏิบัติน้อยได้ผลมาก แล้วก็ไม่ได้พลาดออกจากการเป็นพระอริยบุคคลเลยดังนั้น ไม่ว่าผมจะวางคลิปอะไรเกี่ยวกับพุทธานุสติให้ตั้งใจฟัง งงปล่อยงงไปก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเรียนนะครับ สิ่ง แรกในการสอนการดำเนินสู่การเป็นพระโสดาบันหรือการดำเนินสู่การเข้าใจเรื่องของวิปัสสนาว่ามันคืออะไรเนี่ย ในวงเล็บแบบที่เป็นสุขาปฏิปทาในแทร็กที่ไม่ใช่มหาสติปัฏฐาน ในแทร็กที่ไม่ใช่กายเวทนาจิตธรรม มันไม่ใช่ แต่ถ้าได้ตัวนี้ไปที่สุดจะได้กายเวทนาจิตธรรมเพราะกายเวทนาจิตธรรมซ่อนอยู่ในพระสูตรต่างๆที่จะสอนต่อไปอยู่แล้ว คือเวลาไปเรียนกรรมฐานจากที่นั่นที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะไปสำนักไหนก็ตามสำนักหลวงพ่อจรัญสำนัก ไหนก็ตามอาจารย์ประโมทสำนักท่านอาจารย์ของผมสำนัก A B C D E F G หรือที่ไหนก็ตาม หรือศึกษาด้วยตนเองก็ตาม จำไว้นะว่าพระพุทธเจ้านั้นถ้าเราศึกษาละเอียดอ่านพระไตรปิฎกสัก3จบ อ่านวิสุทธิมรรคสัก3จบอ่านมัชฌิมาปฏิปทาสัก3จบ มัชฌิมากรรมฐานสมัยต้นรัตนโกสินทร์สัก3จบ เราจะรู้ว่ามีวิธีในการเข้าไปเนี่ย ได้หลายทางมากพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงให้กับ บุคคลที่มีอินทรีย์ต่างกันมันไม่ใช่วิธีเดียวว่าต้องมีแต่มหาสติปัฏฐานสูตรไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย งั้นอย่าไปว่าเขาคนนี้สอนผิดอย่าไปว่าพอมีนิมิตขึ้นมาแล้วมันผิดมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ แต่ขอให้เข้าใจแก่นว่าถ้าทำกรรมฐานใดก็ตามแล้วเกิด3 section 1. ศีลเราบริสุทธิ์ขึ้นความไม่บิดเบียนเกิดขึ้นแก่เรา นั่นเอง 2. จิตเราเป็นสมาธิมีกำลังนะ ดูกราภิกษุทั้งหลายจิตเมื่อเป็นสมาธิย่อมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง จิตเป็นสมาธิ มีสมาธินี่คือกิเลสอย่างหยาบคือนิวรณ์สงบระงับไปแล้ว และอย่างที่3ได้แสงแห่งสมาธิก็คือตัวปัญญาที่เป็นสมุตเฉทที่จะเอาไปตัดกิเลสได้เอาไปปล่อยเอาไปปลดละวางความยึดมั่นถือมั่นได้ กรรมฐานอะไรก็ตามนำมาซึ่ง3อย่างนี้ กรรมฐานนั้นเป็นกรรมฐานที่ถูก จำไว้นะ เราถึงต้องมา ในคลาสนี้ว่า โอ้ โลกของวิปัสสนาไม่ได้มีแค่มหาสติปัฏฐานสูตรไม่ใช่มีแค่ตามรู้มีสติรู้กายรู้ใจรู้อะไรมันไม่ได้มีสติเป็นอารักขะตัวหนึ่งแค่นั้น ดังนั้นอาจารย์ถึงต้องบอกว่าในระดับพวกเรา ซึ่งลึกๆก็คือคนที่สร้างบุญมาประเภทที่จะหวังอภิญญามันก็ทำมาหลายชาติ หวังฤทธิ์และก็หวังความเร็ว ในบรรดาการหวังแบบพวกนี้เนี่ยอยากให้รู้จัก กรรมฐานที่เกื้อกูลต่อฤทธิ์กรรมฐานที่เกื้อกูลต่อความเร็ว และก็เป็นธรรมชาติที่เข้าไปง่ายๆเนียนๆคือตอนที่ผมสอนพระโสดาบันที่ หัวหินนะผมสอนพระโสดาบันในระดับเอกพีชีนะซึ่งเป็นพระโสดาบันที่ เหยียบ พระสกิทาคาอยู่นั่นคือพระโสดาบันประเภทได้ปัญญาประเภทได้ฌานกล้า แต่ถ้าพระโสดาบันเลเวลแรกเนี่ยเลเวลที่ ถือว่าชีวิตตายแน่นอนร่างกายเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้และคิดถึงความตายตลอดเนี่ยมองนะครับมองศพพ่อเนี่ยพ่อที่ตายเนี่ยมองแล้วเห็นมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นเฉยอยู่กับพ่อที่ตายเฉยเฉยมากๆไม่เหมือนตอนที่น้องสาวตาย ตอนน้องสาวตาย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยร้องห่มร้องไห้นะผมแต่พ่อตายผมเฉยเฉย เฉย ใครที่คิดถึงความตายประเภทนี้ได้แล้วก็อยู่กับตัวเองตลอดเนี่ยจิตมันจะมีความรู้สึกไม่เบียดเบียนไม่อยากยึดไม่ระดับพื้นฐานตรงนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นพระโสดาบันในขั้น สัตตคตุปรมัตตะคือเกิดอีก7ชาติคือเลเวลต่ำสุดฌานไม่กล้านะครับ นั่นมันมีหลายระดับ นั้นในระดับที่จะสอนพวกเราเนี่ยระดับไหนก็ตาม ขอให้เข้าขอบเขตความปลอดภัยก็คือขอบเขตของพระอริยบุคคลนี้ได้ คือเริ่มแต่พระโสดาบัน มันปลอดภัยและมันได้อริยะเข้าสู่วงของความเป็นสงฆ์ มันยิ่งใหญ่กว่าเราทำสมาบัติ8ได้นุ่น แม้เราจะไม่มีฤทธิ์เท่าคนที่ทำสมาบัติ8ได้ แต่เราอะสะอาดสว่างกว่าเขา และเราก็เป็นสงฆ์เรียบร้อยแล้วเที่ยงแล้ว ที่จะเข้าสู่พระนิพพานในวันใดวันหนึ่งชาติหนึ่งชาติใด ไม่เกี่ยวละไปเรียนบนสวรรค์ก็ได้ไม่ แล้วตรงนี้จะปลอดภัยแล้วมันคุ้มครอบครัวได้คุ้มสายตระกูลได้ คุ้มสายตระกูลสมาบัติ8นี่ยังคุ้มสายตระกูลไม่ได้นะ แต่ถ้าอริยวงศ์เนี่ยจะคุ้มสายตระกูลได้500ชาติ500ชาติที่สายของเราจะปฏิบัติถูกต้อง เพราะฉะนั้นพวกนี้ มีความลึกมีความซึ้งอยู่แต่ว่าจะไม่อธิบาย เยอะเพราะว่าถ้าเยอะแล้วมันจะต้องลงไปที่ดีเทลมันก็จะต้องเห็นภาพเห็นอะไรให้สมกับว่า เราเป็นคอร์สที่เราจ่ายค่าใช้จ่ายมาถึง299บาทไม่สอนถูกอย่างเงี้ย มันไม่สอนถูกไม่ได้นี่เป็นสิ่ง ที่จะได้บุญมหาศาล เอาบุญก่อนตังก็เก็บไว้เอาไว้ทำบุญเล็กๆน้อยๆหรือเอาไว้ใช้จ่าย เพื่อยังประโยชน์ในครอบครัวให้พอไปได้ เพราะฉะนั้นพุทธานุสติไม่ใช่ของเล็กนะครับพุทโธพุทโธที่เราสวดกันเนี่ย แต่ว่าต้องให้เข้าใจมากขึ้นนั้นกลับไปดูคลิปพุทธคุณในเพจกลางดร.ธรรมวัฒน์ปัญญาสันติสุขที่เขาเอาลง YouTube แล้วว่าบรรยายมาได้ที่มีหมอเอกอยู่ในนั้นด้วยนะถามอยู่นั้นนะมันมีความละเอียดละอออย่างไรแล้วก็สิ่งที่จะเอาลิงก์ของหลวงพ่อฤาษีให้ลงตรงนี้ ก็ให้พวกเราฟังไปก่อนงงก็ให้เปิดใจรับว่าฉันขอยอมรับทุกพุทธคุณเข้ามาเพราะสิ่งที่สอนจะลิงก์กับกสิณผ้าพระที่ให้ทำมาตั้งแต่เมื่อโชคดีวิถีพุทธะนะครับให้ทำมันจะลิงก์กันมันจะต่อกันเนื่องไปหมดทำให้เราไม่เสีย step ถ้าเราไปเอาอันอื่นเราจะเสียประโยชน์ในการที่ผมให้ทำมาตลอดปี62ที่แล้ว นะและผมยืนยันด้วยการค้นคว้าของผมว่า นี่คือเร็วที่สุดในการตัดเข้าสู่ พระอริยวงศ์ท่านระดับพระโสดาบัน เป็นแล้วเป็นเลยเป็นแล้วไม่คืนนะ ไม่คืนไม่มีนรก พระพุทธเจ้าบอกพระโสดาบันนี้ประเสริฐมาก มากกว่าพระเจ้าจักรพรรดิสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหลาย เทวโลกและพรหมโลกทั้งปวง ไม่เท่าหนึ่งในเสี้ยวของพระโสดาบัน แล้วก็มีความเที่ยงต่อการไม่มรรคผลนิพพาน พระโสดาบันเนี่ยทุกข์ของปุถุชนเท่าเขาสิเนรุแต่ทุกข์ของพระโสดาบันเท่าเม็ดถั่วเขียว มันต่างกันขนาดนั้น ทุกข์ของปุถุชนเท่าน้ำในมหาสมุทรทุกข์ของผู้เป็นพระโสดาบันโดยเฉพาะในระดับเอกพีชีขึ้นไปที่จะต่อสกิทาเนี่ยจะเท่ากับน้ำห้วยน้ำคลองเท่านั้น แต่ทุกข์ปุถุชนมหาสมุทรทั้งหลาย แสงของพระโสดาบันจะสว่างจ้าเท่ากับแสงของผู้ที่เข้าฌานอยู่ตลอดเวลาหรือแสงของพระโพธิสัตว์ แต่บารมีหรือความรู้ความกว้างไม่เท่า แค่การที่เราระลึกถึงความตายตลอด และยอมรับว่าร่างกายเราเป็นที่พึ่งไม่ได้มันต้องตายในวันหนึ่งวันใดแน่นอน แล้วก็เกิดการมิติการเปลี่ยนแปลงลึกๆข้างในบางอย่างมันไม่ได้ยากมันเป็นการตัดสัญญาสามข้อ แล้วก็การทรงในการขัดเกลาในระหว่างการทรงในการขัดเกลาในการต่อสู้กับจิตที่ฟุ้งที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมันตลอดในการที่เราเดินมรรคเนี่ย มันก็เพียงแค่ขัดเพื่อขึ้นสูงมันไม่ใช่ขัดเพื่อต่ำลงไป นั่นมันก็มีความที่เราสามารถที่จะครองเรือนได้อยู่กับลูกกับเมียเสพกามได้นะครับ มีเพศสัมพันธ์อะไรได้มีลูกมีเต้าอะไรได้แต่เป็นฆราวาสชั้นเลิศเป็นฆราวาสชั้นประเสริฐ เป็นฆราวาสชั้นที่จะยังความร่มเย็นให้โลกมาก อย่าลืมที่อาจารย์เคยสอนสมัย ครูจิตวิญญาณอาจารย์เคยยกผลงานวิจัยของ ศาสตราจารย์ ดร.เดวิดฮอว์กินใช่ไหมครับ เดวิดฮอว์กินนะไม่ใช่แอนโทนีฮอว์กินนะครับ เดวิดฮอว์กินบอกว่า ผู้ที่ทำความสงบทำสมาธิได้จะเป็นประโยชน์ต่อโลก 90,000 คน คือจะ calm down vibration ร้ายในบรรยากาศนี้ได้ทำให้สงบลงได้ช่วยคนได้ 90,000 ผู้ที่ทำความสงบได้และแผ่เมตตาด้วยจะช่วยคนได้ 750,000 คน ฝรั่งคนนี้จบหลายปริญญาและทำการวิจัยเรื่องอภิปรัชญานะครับทำวิจัยเรื่องอภิปรัชญามานาน 30 ปีสรุปงานวิจัยของเขากลายเป็นนักฟิสิกส์นะเป็นนักฟิสิกส์แล้วก็ ต่อมาก็เข้ามากลายเป็นคนที่สนใจทางด้านเซนทางด้าน ศาสนานะครับไปเลย ฟังอีกทีหนึ่งนะผู้ทำฌานได้ นะครับไม่แผ่เมตตาในขณะทำได้แค่ตนเอง ทำให้โลกสงบสุข 90,000 คนได้ ผู้ที่ทำฌานได้แผ่เมตตาด้วยช่วยโลกสงบสุขได้ 750,000 คน เยอะไหม ผู้ที่ทำฌานได้แผ่เมตตาได้และออกไปช่วยเหลือสังคมออกไปช่วยโควิดออกไปคล้ายๆพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยนะครับ ออกไปช่วยโลกเหมือนคุณดนัยจันเจ้าชายเหมือนคุณสุรัตน์วงศ์ฉันศิลป์เนี่ยที่ออกไปช่วยโลก หรือ คนพวกนั้นอาจจะเทียบไม่ได้ชัดเจนในหลวงรัชกาลที่ 9 จะสามารถช่วยคนได้10 ล้านคนท่านบอกนี้ แต่ผู้ที่ทำฌานได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แผ่หรือไม่แผ่เมตตาก็ไม่เป็นไร ออกไปช่วยคนหรือไม่ออกไปช่วยคนก็ไม่เป็นไร แต่บุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลที่จิตสงบ บริสุทธิ์นะครับฝรั่งเขาไม่รู้จักคำว่าพระอรหันต์เขาไม่เข้าใจคำนั้นเขาใช้คำว่า the purify นะครับเป็น salvation mind as a purify คำนี้มันแปลว่าเป็นพระอรหันต์นั่นเองคือเป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์คนที่มีจิตบริสุทธิ์คือทำตัวเองจนกระทั่งกลายเป็นจิตบริสุทธิ์ได้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนทั้งหมด70 ล้านคนนั่นหมายความว่า พระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหนึ่งองค์ จะคุ้มครองคนในประเทศนั้นได้70 ล้านคนหลวงปู่มั่นถึงบอกว่าตราบใดแผ่นดินไทยมีพระอรหันต์อยู่แผ่นดินไทยจะไม่พังทลายไปด้วยไฟแห่งสงครามเลย ดังนั้นในตอนสงครามโลกครั้งที่2ในตอนสงครามอินโดจีนประเทศไหนไม่มีพระอรหันต์เวียดนาม พม่าเห็นไหม ลาวกัมพูชาเห็นไหม มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์รอบทั้งหมดพังหมดมีประเทศเดียว ที่อยู่ได้ คุมคน70 ล้านคน แค่องค์เดียวแต่ของเราเนี่ยเพียบนะครับ เกินหนึ่งองค์ยุคนั้น นั่นแหละท่านทั้งหลาย งั้นครูบาอาจารย์จึงอยากชักชวนให้พวกท่านเข้าสู่อริยวงศ์ถ้าทำได้ ส่วนใครอยากจะสร้างบำเพ็ญต่อไปเป็นพระอัครสาวกไปเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกในการข้างหน้าก็ภาคเพียร ทำต่อไป มีปัญญาสอนได้ทั้งหมดเพราะทำมาหมดตัวเองทำมาหลายภพหลายชาติมาก มีปัญญาพอแน่พอบอกพอถีบไปให้สู่ครรลองที่ถูกต้องแล้วไปต่อเองได้ นะครับ แต่ว่าถ้าอยากถ้าหวังดีต่อกันจริงๆก็จะชักชวนว่าโลกมันร้อน ถัดไปนี้อีก 2,500 ปีไม่น่าลงมาบำเพ็ญแล้วนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของคนที่เขาปรารถนาให้เป็นหน้าที่ของนโมให้เป็นหน้าที่ของ นะ หลานพิติกเนี่ยให้เป็นหน้าที่รุ่นนี้ไป รุ่นเราเนี่ยหาทางพ้นทุกข์ ถ้าเราเหนื่อยกันมามากแล้ว แต่ในขณะเดียวกันในความที่เราเคยทำอะไรกันมาเยอะมากมายเนี่ย หลายภพหลายชาติเนี่ยของเก่าเนี่ยมันมากมากจนไม่ควรที่จะอยู่เฉยๆโดยที่ไม่สั่งสอนใคร ไม่ควรที่ไม่อยู่เฉยๆโดยที่ไม่บำเพ็ญ ไม่สร้างประโยชน์ฝากไว้ให้กับในโลกหรือเป็นบาทฐานให้กับคนในรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยไปได้ นั้นต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะครับ นั้นพุทธานุสติพุทธคุณในห้องนี้เนี่ยให้เรียนให้ซ่องเสพให้มาก อย่างไม่ได้อะไรเลยคือมันไม่มีทางที่ใครที่เสพคุ้นพบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ได้รับพลังของท่านมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนคนนั้นจะเริ่มรู้ตื่นเบิกบานตามท่าน ท่านเป็นบรมสุขเป็นที่รวมแห่งบรมสุข พุทโธเนี่ยคือรู้ตื่นเบิกบานก็คือความสุข คุณจะเริ่มสุขขึ้นคุณจะเริ่มเห็นนั่นเห็นนี่ได้ชัดขึ้นทิพยจักษุมโนยิทธิจะแจ่มใส มันเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ อาจารย์ลองมาหมดแล้ว ในบรรดากรรมฐานที่ลองมาทั้งหมดเนี่ยถ้าไปดูแค่ในเรื่องของกายใจหรือไปดูแค่ในเรื่องของกสิณดินน้ำลมไฟต่างๆไม่มีอานุภาพป้องกันตัวเองได้เท่าพุทธานุสติ คือไม่มีแบ็กอะตรงๆเลย คืออย่างเรื่องการเพ่งดินเพ่งน้ำเพ่งไฟก็ได้จิตตัวเอง ได้จิตตานุภาพใหญ่ แต่ขาดแบ็กข้างบนไม่ลิงเข้าใจไหม แต่ถ้ามรณสติเหมือนกันก็ได้ความได้ปัญญาแบบการที่จะนำมาสู่การวิปัสสนาซึ่งเดี๋ยวจะสอนว่านี่ก็เป็นอารักขธรรมอารักขกรรมฐานตัวหนึ่งที่เป็นธรรมอันเป็นอารักขาแห่งกรรมฐาน แต่ พุทธานุสติเป็นตัวแรก แปลกให้สังเกตให้ได้นะพุทธานุสติเป็นตัวแรกแต่ขาดธรรมานุสติกับสังฆานุสติหายไปเฉยๆทำไมมันใหญ่และสำคัญขนาดนั้นนั้นเอาตัวนี้นะครับ พุทธานุสติไม่ใช่มหาสติปัฏฐาน ไม่ใหญ่มหาสติปัฏฐานนี่ใหญ่ ใหญ่มหาแล้วก็เลยหนักเลยแบกหลายๆคนไปทำก็เลยเบิร์นเอาไม่ได้มรรคได้ผลแล้วก็ความฟุ้งก็จัดไปเพราะมันใหญ่ คนที่ทำตรงนี้ได้ส่วนใหญ่ก็สร้างมาทางนี้หลายภพหลายชาติมาทางนี้ มาทางที่จะรู้ขอบเขตกายใจ แต่พุทธานุสติจัดเป็นอนุสติเท่านั้นเป็นสติเล็ก และพวกเราคนไทยเนี่ยอยู่กับสติเล็กเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเจือยแจ้วหน้าเสาธงมาตั้งแต่ประถม เป็นสติเล็ก แต่สติเล็ก เข้าไปสู่การเป็นพระยาบุคคลได้เร็วที่สุด แปลกไหม งั้นอย่ามาบอกว่าพวกเราไม่มีสติกัน เพียงแต่เราไม่มีสติในส่วนที่จะไปสู่การตัดเข้าไปสู่มหาแต่สติเล็กเนี่ยพวกเรามีแล้วทำไมไม่ใช้สติเล็กที่เรามีซึ่งเป็นบาทฐานที่ทำมาทั้งชีวิตเนี่ย ตั้งแต่ประถมอะไรเงี้ยแต่ทำให้ลึกซึ้งเข้านะครับ ได้ยืนยันว่าใครทำพุทธานุสติได้นอกจากจะได้ ที่สุดคือได้มรรคผลแล้วเนี่ยยังมาได้สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือได้ฌาน ได้ฤทธิ์นะครับได้ฤทธิ์ แล้วก็ได้รังสี คุมบ้านคุมตัวเองได้ที่มหัศจรรย์นะครับอย่างนกแก้วนกขุนทองก็ยังได้ตัวนี้ อย่างนกแก้วนกขุนทองคือได้พลังงานป้องกันตนเอง อย่างลึกซึ้งอย่างเข้าใจคือได้วิปัสสนาเป็นอารักขกรรมฐานตัดเข้าสู่การเห็นตรงพระเจ้าเห็นอย่างไรเราจะเห็นอย่างนั้น ได้รับประกันคัมภีร์นี้ไม่ได้พูดเองนะรับประกันโดยคัมภีร์วิสุทธิมรรคไม่ใช่พูดเอง โอเคนะครับงั้นจะไม่อธิบายมากไปกว่านี้แต่จะบอกว่าห้องนี้เน้นพุทธานุสตินำ เพราะว่าเพื่อให้ลิงก์กับปี62ของเราที่อยู่กับกรรมฐานพระอยู่กับอะไรต่างๆและขอให้รู้ว่านี่คือกรรมฐาน ประเภทกรรมฐานเล็ก แต่คม และถูกรับรองโดยพระตั้งแต่ยุค900ว่าตัดเข้าพระนิพพานได้เร็วที่สุดคือแค่ฌาน1ฌาน2แล้วมันจะอินกับมรณสติมันจะอินกับอะไรที่พระพุทธเจ้าท่านอินด้วยนะ นะครับฉะนั้นเมื่อผมวางคลิปอะไรลงไปให้ฟังให้อ่าน ทุกอย่างมีบาทฐานมีคำรับรองในพระสูตรบางทีไม่ใช่พระสูตรก็เป็นหนังสือสวดมนต์แต่หนังสือสวดมนต์นั้นเอามาจากพระสูตรนั่นแหละ นะครับเพื่อให้มันง่ายในการไม่ต้องค้นคว้าเยอะ ฉะนั้นอยู่กับตรงนี้ทำให้มันเรียบๆง่ายๆคิดถึงความตายบ่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มสอนอะไรเข้ามาโอเวอร์วิวเล็กๆน้อยๆและจะตอบกับทุกคำที่ตั้งคำถามว่าสมถะวิปัสสนาคืออะไรทำแล้วได้อะไรได้อะไรแต่หลายๆคนจะได้คำตอบแล้ว ผ่านการค่อยๆเปรยๆแบบนี้นะครับ นะ วันมาสอนก็จะให้เห็นหน้าแล้วก็มีการเขียนพิมพ์อะไรให้มันจะได้ตามเข้าไปดูได้นะครับเราก็เป็นตัวทดลองในนี้อย่างเข้มข้นไปเมื่อถึงเวลาเหมาะสม อันไหนมันดีเราก็เอากลับไปให้เป็นธรรมทานให้กับคนห้องกลาง ให้เขาได้เสพพบในสิ่งนี้ด้วยส่วนจะได้เขาจะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรเราปล่อยวางผลลัพธ์นะครับ เราปล่อยวางผลลัพธ์มันก็ดีไปอย่างตรงที่พอกลับไปเป็นฟรีเป็นธรรมทานมันปล่อยวางผลลัพธ์ มันไม่เหนื่อย แต่ที่เราต้องมานั่งทำ อะไรเขาเรียกเลยนะ stimulation นะครับการจำลองในกลุ่มย่อยตรงนี้ก่อนก็เพื่อให้เราได้สอนที่ดีที่สุดผมต้องซ้อมพูดให้ตะกุกตะกักด้วยนะครับแล้วก็มีการเตรียม PowerPoint เตรียมอะไรอาจจะไม่ได้เตรียมดีที่สุดนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าเรียบง่ายนะครับงั้นอะไรที่มัน ทำให้ต้องเวท ที่ไม่ใช่แก่นสาระตัวคอนเทนต์ต้องไปนั่งเตรียม PowerPoint สวยๆไปนั่ง อะไรที่มันหรูๆมากๆเนี่ยแล้วมันไม่ได้ตัวเนื้อหาที่ผมอยากจะได้ก็จะเสียเวลาไปผิดความมุ่งหมายไป นั้นเราก็เอาเรียบง่าย โอเคครับคลิปแรกที่จะวางเมื่อผมวางนี้ก็คือพุทธานุสติในแบบหลวงพ่อฤาษีนะครับในแบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะฮะซึ่งผมก็ศึกษามาในสายท่านท่านก็เป็นครูบาอาจารย์อันหนึ่งท่านเป็นพระปฏิสัมภิทาที่หายากในยุค ท่านได้หมด นะครับกรรมฐาน40กองท่านได้หมด นี่ท่านได้น่าจะเป็นพระเดียวที่สอนอภิญญาในเมืองไทยเท่าที่มีหลักฐานที่เราจะตามได้ยินเสียง หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนอภิญญา6และก็ปฏิสัมภิทา4ซึ่งยากที่ใครจะมาทำแบบท่านได้ท่านอธิษฐานมาแบบนั้น นะครับหลวงพ่อฤาษีนี่ของแท้ หลวงตามหาบัวก็ยังยอมรับท่าน หลวงปู่สิมก็ยังบอกถึงท่านว่าพระองค์นี้เป็นพระดี นะครับ หลวงตามหาบัวก่อนมรณะก็บอกพระองค์นี้ของมหานิกายเนี่ยเป็นพระดี แต่ว่าสอนเนี่ยจะไม่สอนเหมือนสายหลวงปู่มั่นไง ต้องเข้าใจนะว่าท่านมาทำหน้าที่คนละแบบเหมือนบุญบำบัดเราเนี่ย อาจารย์ก็มาทำหน้าที่คนละแบบเริ่มต้นด้วยเมตตาเจโตวิมุตติเริ่มต้นด้วยกรรมฐานดอกบัวบานเริ่มต้นด้วยความรัก ถามว่าทำไมต้องเริ่มต้นด้วยความรักเพราะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาบอกตรงๆไง พอมาตกปีนี้ปี5ปีปัญญาเนี่ย พอกลับไปดูโอ้เมตตาเป็นอารักขกรรมฐานองค์สำคัญที่ซ่อนตัวเองอยู่เพื่อการบรรลุธรรม เช่นการเจริญโพชฌงค์เนี่ยก็จะต้องบอกว่าเจริญสติโพชฌงค์ด้วยเมตตา สัมปยุตด้วยเมตตา มันจะมีคำนี้ไปตลอดคำนี้ไปตลอด ถึงจะรู้ว่าอ๋ออารักขกรรมฐานตัวสำคัญ ในพระสูตรที่เขาได้ตัดเอาไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ งั้นเมื่อเราไปตัวนี้แล้วเรายังไม่ได้มรรคได้ผลเราก็ต้องมาเอาตัวที่มีกำลังช่วยจากเบื้องบนตัวที่มีกำลังช่วยจากเบื้องบนก็คือ พุทธานุสตินี่แหละหรือพุทธานุภาพนี่แหละ มีกำลังช่วยใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆพูดผีปีศาจแตกกระเจิงทำอะไรไม่ได้ เขาเห็นเรามาไม่มีพระอยู่ข้างหลังเราเขาก็ไม่กล้าแล้วนะครับ ที่เขาจะมาทำที่เขาจะมาอะไรขนาด ที่ต่ำกว่านั้นน่ะที่เป็น อย่าง พ่อปู่ฤาษีพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าพวกภูมิเทวดาที่เป็นตามหมู่บ้านตามตำบลตามอะไรที่เขาทำเป็นศาลทำเป็นอะไรไว้เงี้ยที่ เขาเห็นเราเนี่ยเขาจะเห็นเป็นแสงจ้าออกนะเขาไม่ยุ่งกับเราเลยนะเขาบอกว่าเราเนี่ยมีครูบาอาจารย์ที่สูงกว่าเขา คือ พวกที่ถูกเป็นร่างเป็นอะไรเงี้ยถ้าเข้ามาในส่วนของพุทธานุสติกรรมฐานได้อย่างเต็มกำลังนะ ก็จะไม่ถูกแทรก จะไม่ถูกเข้าผีเข้าที่อะไรเข้าไม่ได้เขาจะเกรงใจไปเลยเขาไม่เอานะครับ เทพจงเทพจีนเหมือนกันอาจารย์เคยอธิษฐานนะอธิษฐานถึง องค์หนึ่งว่าถ้าเคยสร้างบุญมาเพราะอาจารย์ก็หน้าตาจีนๆเนี่ยอาจารย์ก็เลย คิดถึง ไม่มาเลย ก็เลยเอ๊ะทำไมเราเรียกเขาไม่มามาแต่ที่เนี่ยพระกสิกันกวนอิมนี่มา แต่ว่าองค์ที่เราอยากให้มาเนี่ยไม่มา ปรากฏว่าเราก็นั่งดูโอ้ เรามีสูงกว่า เขาแล้วเฮงเจียไม่มาหาเลย อยากรู้เหมือนกันว่ามี <laughs> ไม่มา เพราะเรา มีที่สูงกว่าแล้ว เขาก็เคารพในตรงนี้ นะครับ เขาเรียกว่าการศึกษาธรรม การศึกษาธรรมไม่ข้ามฝักฝ่าย ไม่ข้ามฝักฝ่ายจริงๆนะครับถ้าไปข้ามฝักฝ่ายจะมั่ว คือถ้าเราไปศึกษาเถรวาทมาทางสายเถรวาทแล้วเราก็ยังไปมหายานไปนั่นไปนี่วิ่งไปนั่นไปนี่นะครับ วิ่งไปคิดไว้ไปแล้วเราศึกษาเพื่อรู้กว้างอย่างที่อาจารย์พยายามเชื่อมโยงให้เห็นสิ่งต่างๆนี้ได้ แต่ถ้าเราฝึกเอาไปเพื่อหวังมรรคผลที่นี่ก็เอาไม่สุดที่นี่ก็ไม่สุดทั้งที่มรรคผลมันมีซ่อนตัวอยู่ในทุกอัน เขาเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีอภิสมาจาร ซึ่งอภิสมาจารเป็นมารยาทของพระในพระป่าเนี่ยจะมีอภิสมาจารอยู่เท่าไหร่20ข้อหรือ10กว่าข้อเนี่ยผมจำไม่ได้ อภิสมาจารข้อหนึ่งก็คือเมื่อศึกษากับครูบาอาจารย์ใดอยู่จะไม่ออกไปศึกษากับอีกครูบาอาจารย์หนึ่งเป็นมารยาทจนกว่าจะพ้นนวกะหรือพ้นการอธิษฐานพรรษา เนี่ยเห็นไหม ตอนพวกอย่างเจี๊ยบเนี่ยเข้ามาสายอนุตตรธรรมของไต้หวันซึ่งตอนอาจารย์เป็นวัยรุ่นน่ะ19อายุ19อายุ20ก็ศึกษาอนุตตรธรรมในอนุตตรธรรมก็เหมือนกันคือจะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมาสองสายก็จะบอกเลยว่าเมื่อเข้าสายดาวคะนองจะไม่ให้ไปอีกสายมังกรจะไม่ไปอีกสายหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะตีกัน ทั้งที่ตัวธรรมะเดียวกัน นะครับ คือเป็นมารยาทของการที่ว่าควรเป็นคนที่ปฏิบัติอะไรก็ให้สุด ไม่หยิบโยง ให้สุดไปก่อนไม่หยิบโยงไม่งั้นก็จะเป็นคนเอาดีไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราอยู่ในกับเถรวาทเราก็ลองสุดกับเถรวาทดู นะครับแต่พุทธะนั้นมีอันเดียวนั่นแหละการศึกษาของผมตลอดเวลาที่ผ่านมาผมก็ไปหมด อย่างผมสอนครูจิตวิญญาณผมก็ปรัชญาคริสเตียนแต่ผมไปในบนพื้นฐานว่าแก่นอยู่ตรงไหนนะ คือเข้าใจให้ได้นะว่าคนสร้างมาเพื่อการเป็นพุทธเจ้าเนี่ยมันต้องเอาทั้งหมด มันเหวี่ยงหามันโอ้ยไม่ต้องห่วงยังบอกว่าพวกเราอ่ะนิมิตเห็นอะไรนะคูณ10ของผมก็ไปเลย งั้นผมตอนที่ผมเตือนน่ะคือผมเตือนไม่ได้เตือนมาว่าผมเตือนผมเคยเป็นมาก่อน เคยเพี้ยนมาก่อนเคยถูกหลอกมาก่อนนะครับ ผมถึงบอกว่ากลับมาอยู่กับพระพุทธเจ้า กลับมาอยู่ตรงนี้ปลอดภัย นะครับปลอดภัย ไม่ได้ห้ามศึกษา การได้ศึกษากว้างขวางนั้นเป็นบารมีที่เราเป็นผู้ที่จะมีความรู้มากในการที่จะบอกสอนเพราะว่าพหุสัจจะ ก็เป็นธรรม เนียมหนึ่งของพระพุทธเจ้าในจรณะ15ใช่ไหมการเป็นผู้แสวงหาความรู้เป็นมงคลชีวิตมันดีทั้งนั้น นะครับแต่ถ้าจะทำอะไรในเส้นทางของการเข้าสู่อริยมรรคเราเน้นอริยมรรคเลยนะห้องนี้ ขอให้ได้พุทธานุสติเต็มกำลัง นะครับ เอาละครับก็จะเข้าใจแล้วนะว่าเปิดห้องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ ไม่ได้สอนฤทธิ์ไม่ได้สอนอะไร ไม่ได้สอนเป็นไปเพื่อการเห็นนรกสวรรค์เห็นอะไรนะครับแต่สอนในสิ่งที่ไม่เห็นนรกสวรรค์ แต่ก็สามารถที่จะ สูงส่งกว่านั้นได้ โดยวิธี ในวิธีการของพระพุทธเจ้านะครับที่เรียกว่าวิปัสสนาส่วนวิปัสสนาจะคืออะไรจะอธิบายให้ในคลิปถัดไปตอนนี้จะใส่ในเรื่องเกี่ยวกับพุทธานุสติให้พวกเราได้เสพพบให้ได้ยินได้ฟังในเรื่องนี้ให้มากก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ